ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันไทยลีกในสัปดาห์ที่สามนะแต่ว่ามันเป็นสัปดาห์ที่สองของการท่าเรือนะเพราะว่าท่าเรือนั้นไม่ได้แข่งไอ้รอบก่อนนั่นเองนะครับก็ครั้งนี้นะท่าเรือนี่โอ้โหเปิดบ้านถล่มนะ พีทีประจวบไปห้าประตูต่อสองเลยนะเย็ดแค่แบบโคตรโหดมากซึ่งก่อนเกมนะครับมีข่าวลือมาตามลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาบอกว่าโค้ชนี่ไม่น่าจะรอดไอเราก็สงสัยบ้าเปล่าโค้ชท่าเรือนี่มันจะมาไม่รอดได้ไงมันเพิ่งแข่งไปนัดเดียวเองแบบเพิ่งนัดเดียวเองนะแล้ว คราวนี้มันจะมาไม่รอดได้ไงวะสงสัยเป็นข่าวลือจริงๆนั่นแหละครับ แล้ว มาคราวนี้เฟ้ยแต่ว่าคนที่จะไม่รอดจริงๆคือน่าจะเป็นโค้ชโจเออโค้ชโจนะครับจ่าฝูงสัปดาห์แรกครับ มาสัปดาห์ที่สองแพ้โคราชใช่ไหมสัปดาห์นี้มาแพ้ท่าเรือแบบยับยุยี่นะครับห้าประตูต่อสองนะ ซึ่ง ผมว่ารูปเกมของประจวบนะ ต่อบอลดูดีนะแต่ว่าอาศัยที่ว่าเอ่อ ฝนมันเลยแบบไม่ค่อยไหลลื่นอ่าแล้วก่อนเกมอ่ะ เอ่อผมเห็นเหมือนกับว่า ทาง ไอ ทางท่าเรือมันมีการกวาดไอ้กวาดน้ำออกอะและคนกวาดมันก็มีไม่เยอะนะคนเดียวเท่าที่เห็นนะ คนกวาดน้ำไล่ไล่ไอ้ไล่ฝนออกจากน้ำอะไล่ไล่ไล่น้ำออกจากสนามอะนั่นแหละเห็นอยู่คนเดียวและก็ไม่ได้กวาดทางฝั่งไหนครับครึ่งแรกนี่กวาดทางฝั่งของท่าเรือนะแล้วปล่อยให้ทางฝั่งประจวบมีน้ำขังเออมันเป็นประมาณนั้นเลยอย่างหน้าโกดิโอ้ยขังน้ำขังเลยแบบเต็ม นะครับหน้าโกของประจวบอะครึ่งแรกอะ เปิดมานะครับตอนแรกนี่คือผมไม่ได้ดู ช่วงสิบนาทีแรกนะป้าก็ว่าอ้าวสิบนาทีแรกมันยิงแล้วครับเนื่องจากติดธุระครับเลยไม่ได้ดูสิบนาทีแรก ปรากฏว่าช่วงแรกนะครับผ่านไปห้านาทีมันยิงแล้วเว้ยเออ ยิงไกลนะเห็นบอกว่ายิงไกล แล้วพอมา ต่อมายิง สองศูนย์ จากลูกโหม่งเออ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับมันมีลูกที่มันได้ทำประตูเข้าประตูไปแล้วแต่ว่าผู้ตัดสินน่ะลิฟประตูเว้ยไอเราก็เฮ้ย เรามองภาพช้าเราก็ ไม่ ที่ถูกลิฟประตูไปเพราะว่ามันมันทำฟาวใช่ไหมก่อนหน้านี้มีจังหวะฟาวแต่ผมว่า เอ้ยมันฟาวจริงเหรอวะจานให้ได้นะให้ไป สองศูนย์ ได้นะถ้าเป็นผมผมให้ได้นะแต่ว่าผู้ตัดสินวลินทร์สัสดีครับเขาก็ไม่ให้อ่ะอ่ะไม่ให้ก็ไม่ให้ ท่าเรือก็เซ็งอ่ะเหมือนประท้วงนิดนึงแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไร ต่อมาไม่นานหลังจากนั้นยิง สองศูนย์ ของแท้อันนี้ของแท้ของจริง ยิง สองศูนย์ เสร็จปุ๊บประจวบมันเปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนสองคนเลย เอากองกลางออกเอากองหน้าเข้าเออ แบบ แล้วมันพอหลังจากนั้นนะครับหลังจากเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ สามศูนย์ อื้อหือ สามศูนย์ ไม่พอ สี่ศูนย์ เลยรูปแบบเดิมๆก็คือโยนไกลเข้ามาเนื่องจากว่าไอ้น้ำมันขังไง ต่อบอลเรียบมันอาจจะไม่เท่าไหร่ก็เลยโยนยาวเลย เปิดโมง สี่ศูนย์ อ่า ซึ่งพูดได้เลยนะครับหลายคนคิดเหมือนกันครับน่าจะจบตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วแหละเกมน่าจะจบแล้วพอมาครึ่งหลัง ยิงประจวบไล่มา สี่หนึ่ง คนก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับก็ สี่หนึ่ง ก็ สี่หนึ่ง อะผมก็ไม่ได้คิดอะไรอะ พอ สี่หนึ่ง ไม่พอ ต่อมาปุ๊บไม่นานหลังจากนั้นหนึ่งนาทีต่อมาเลยท่าเรือยิงไป ห้าหนึ่ง โอ้ ต่อมา ห้าหนึ่ง อ่า ห้าหนึ่ง แล้วปุ๊บประจวบมันก็ยิงต่อมาเป็น ห้าสอง อ่า จากโลชาก็โลชาก็ลุ้นดาวซันโวร่วมกับสุภชัยใจเด็ดอยู่ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต่อมาไม่นานครับแฮมิลตันซัวเรสโดนใบแดงเฟ้ย จากจังหวะขึ้นเทคมงและกางแขนยาวศอกโดนหน้าเออของไอ้ผู้เล่นประจวบ ซึ่งลูกแบบนี้นะครับถามว่าให้แดงได้ไหมมันมีหลายกรณีนะคล้ายๆแบบนี้ในไทยลีกอะปรากฏว่าโดนแดงทุกรายครับ ไม่รอด อ่ะ ซัวเรสไม่เป็นไรหลังจากที่ซัวเรสโดนไล่ออกไปอ่ะผมผมกังวลนะว่าเออนัดหน้านี่ท่าเรือมันจะเอาไงดีวะจะรอดแบบว่าแต่มันใช้โควต้าต่างชาติเต็มโควต้าเลยนะก็รอดูครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับนัดหน้าของการท่าเรือนะแต่ว่า ซัวเรสโดนใบแดงเสร็จปุ๊บข่าวนี้เกมเริ่มเดือดแบบปะทะกันนิดหน่อยมีประท้วงผู้ตัดสินมีผลักอกมีอะไรเต็มไปหมดเลยแบบโอ้โหแบบเหมือนเกมมันเดือดอะช่วงหลังๆนี่แต่ เดือดก็เดือดก็เท่านั้นนะครับประจวบมันก็คงแบบไม่ชนะหรอก ต่อมา ไอ้กองกลางประจวบไอ้คนเดิม โดนใบเหลืองมา ก่อนหน้านั้นไม่กี่นาทีหลังจากนั้น โดนใบเหลืองอีกทำฟาวอีกเขาอีกโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกเท่ากับว่านัดนี้มีสองใบแดงเฟ้ยโอ้โหสถิติ ไทยลีกนี่ ทุกทุกไออย่างฤดูกาลก่อนนี่แบบทุกทุกสัปดาห์ต้องมีใบแดงอ่า แต่คราวนี้ เอ่อใบแดงมาแล้วแต่แต่คราวนี้นะครับไอสัปดาห์ถ้าจะไม่ผิดสัปดาห์ก่อนมันไม่มีนะแต่สัปดาห์นี้มีแล้วสองใบ อ่ะ แล้วคราวนี้นะครับหลังจากนี้นี่เอ่อโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นนะครับจากโค้ชยอดเยี่ยมสัปดาห์ที่หนึ่งกลายเป็นจะจะโดนปลด <laughs> อยู่เลย <laughs> มีสุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงว่าจะโดนเหมือนกันนะครับโค้ชโจนี่แต่รูปเกมประจวบ การต่อบอลผมผมว่าดีนะดีดีแต่แต่มันติดฝนเฉยๆอ่ะถ้ามันเรียบหน่อยเนี่ยยิ่งดีนัดก่อนโคราชนี่ ก็ติดฝนด้วยนะครับทางไอ้พีทีประจวบนี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเออ และคราวนี้ครับถ้าเรือไม่มีแฮมิลตันซัวเรสนะครับส่งผลแน่นอนครับลูกกลางอากาศนี่พี่แกเก็บหมดเลยนะแบบเออแบบลูกกลางอากาศนี่เจ๋งมากครับแฮมิลตันซัวเรส นัดต่อไปนะครับการท่าเรือจะไปเจอกับทีมเอ่ออะไรนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นัดต่อไปนะครับ การท่าเรือจะไปเจอกับ บี อี ซี เทโรนะ เออ บี อี ซี เทโร ต้องรอดูฟอร์มเทโรกันนะครับ แต่มันแพ้มาสองนัดรวดแล้วนะเทโร อ่าและนัดต่อไปของ พี ที ประจวบนะครับ จะเป็นการไปดวลกับทีม อะไรนี่ เชียงราย โอ้โห ยิ่งสุ่มเสี่ยง และประจวบที่โชคร้าย เจอเชียงรายเสร็จมึงไปเจอชลบุรีต่อเลยนะ เออ เจอชลบุรีต่อไม่พอครับ ต่อจากนั้น ต่อจากชลบุรี นัดต่อไปนี่เจอเชียงรายนะ ต่อจากนั้นเนี่ย ต่อจากเชียงรายคือชลบุรี ต่อจากชลบุรีนี่คือ บี จี แล้วต่อจาก บี จี คือบุรีรัมย์ <laughs> โอ้ย ถ้าเกิดแพ้รวดนี่โค้ชโจนี่สุ่มเสี่ยงแน่เลยนะ เพราะว่าต่อจากนี้ทีมใหญ่ทั้งนั้นน่ะแบบ เตรียมใจไม่รอเลยประจวบจมบ๊วยแน่นอน นอนนะ ชนะนัดแรก สองต่อสองนัดต่อมาแพ้ แล้วสี่นัดหลังจากนี้จะเจอทีมใหญ่เฟ้ย โอ้โห ประจวบลาก่อนครับเพื่อน อ่า ถ้า สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกับ